ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ1 ทุ่มนะครับ ไฟทะเบียนนะครับ ติดแล้วเรียบร้อยนะครับ สว่างดีนะ ก็ไม่ได้สว่างมากนะครับ เท่าที่เห็นคือไม่ได้สว่างมาก กำลังพอดีพอดีเลย เห็นป้ายอ่านออกนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมชลธี DIY นะครับ วันนี้ก็อยู่กับรถ MIGHTY-X คันเดิมนะครับ วันนี้จะมาแก้ปัญหา ไฟนะครับ ไฟป้ายทะเบียนไม่ติดนะ วันนี้เปิดไฟหรี่อยู่ ไฟหรี่ติดปกตินะฮะ แต่ไฟส่องทะเบียนมันพังอยู่นะครับ ตอนนี้มันก็ไม่ใช่โคมเดิมนะ เป็นโคมพลาสติกนะ ใส่ไว้นานแล้ว ตอนนี้ก็ได้ซื้อ นะฮะ เป็นโคมแบบนี้มานะครับ อันละ60กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ซื้อมา2อันอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะยึดขึ้นไปข้างบน ยึดขึ้นไปไว้กับแป้นเหล็กข้างบน ในกล้องเห็นไหม จะมีแป้นเหล็กอยู่นะครับ แต่เท่าที่ดูน่าจะไม่ตรงกับของเดิม คือของเดิมที่มากับรถก็ไม่มีมานะ เมื่อนานมาแล้วนะครับ เมื่อหลายปีมาแล้ว โอเค เดี๋ยวมาทำ ยึดกับตัวนี้เข้ากับรถกันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ถอดของเดิมออกแล้วนะครับ ถอดมาแล้ว มีสายอยู่2เส้น ก็มีแค่บวกกับลบนะครับ ก็ ทำการตัดแล้วต่อใหม่ได้เลยนะครับ รถผมตอนนี้ก็ไม่ได้มีปลั๊กไม่ได้มีอะไรนะ ใช้สายต่อเอานะครับ ก็แค่ตัดออกแล้วต่อใหม่นะครับ ส่วนตัวไฟอันใหม่นะครับ มันก็มีแค่บวกกับลบเหมือนกัน ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ บวกเข้าบวกลบเข้าลบก็ติด ใช้งานได้นะครับ แค่นี้เลยนะ เดี๋ยวไปเปิดไฟเทสนะครับ ตอนนี้ก็ไฟติดแล้วนะครับ ไฟที่ซื้อมาใหม่ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ทำการ พันสายนะ แต่ตอนนี้ก็ต้องไปดูจุดยึดก่อนนะครับ ดูจุดยึดแล้วก็เดี๋ยวมาพันสายไฟนะครับ โอเค เดี๋ยวไปปิดไฟหรี่กัน เพื่อหาจุดยึดก่อน ทีนี้ก็ เหลือต่อสายไฟนะครับ สายไฟก็มีแค่บวกลบไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับต่อแค่ บวกลบเข้าไปก็ติดแล้วนะครับเหมือนตอนที่ลองตอนแรกนะครับตอนที่ลองไฟตอนแรก แต่เนี้ยสายจะสั้นนิดนึง นะครับให้ดีก็ต่อถ้าจะให้แบบทำงานง่ายๆก็ต่อได้นะครับแต่อันนี้มันพอดีทำงานได้พอดีนะครับ หรือใครมีแบบเป็นแบบซ็อกเก็ตเสียบนะแบบซ็อกเก็ตเสียบก็เอามาใช้ได้นะครับ ใครมีอยู่ก็เอามาใช้ได้เลย โอเคอันนี้เดี๋ยวจะต่อใช้บัตรกีนะครับบัตรกีกับ บัตรกีตะกั่วแล้วก็ ท่อหดหุ้มนะครับ โอเคนะครับแค่นี้เอง ก็ต่อให้ไว้เรียบร้อยนะครับไม่ให้มันช็อตกันนะครับแค่นี้ก็ใช้งานได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่กล้องคืนเอากล้องถอยหลังใส่ที่คืนที่เดิมนะครับใช้งานได้แล้ว โอเคครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ ไฟส่องป้ายทะเบียนติดแล้วนะครับทั้งสองข้างตอนนี้ก็ ปิดงานได้ครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ1 ทุ่มนะครับ ไฟทะเบียนนะครับ ติดแล้วเรียบร้อยนะครับ สว่างดีนะ ก็ไม่ได้สว่างมากนะครับ เท่าที่เห็นคือไม่ได้สว่างมาก กำลังพอดีพอดีเลย เห็นป้ายอ่านออกนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เทียบกับไฟหรี่ประมาณนี้ ไฟหรี่ผมไม่ได้เปลี่ยนนะ ไฟหรี่เป็นหลอดไส้อยู่นะครับ ตอนเนี้ย ไฟหรี่ทั้งสองข้างเป็นหลอดไส้อยู่ ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น LED สว่างๆนะฮะ ก็ กำลังพอดีพอดีนะครับ แต่ถ้าเอาความคิดเห็นผม ตัวโคมเดิมที่มันจะเป็นกระปุกสีกลมๆกระปุกกลมๆหลอด T10 นะครับ ผมว่าอย่างนั้นสว่างกว่า พอเราเลือกหลอดได้นะครับ ส่วนอันนี้มันเป็นสำเร็จรูปมานะครับ ก็สว่างกำลังดี ใครชอบคลิปประมาณนี้ก็กดไลค์คลิป กดแชร์คลิปนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้นะครับ เผื่อจะมีคลิปใหม่ๆลงเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นพวกงาน DIY ซ่อมรถอะไรประมาณนี้นะ ปกติจะขายเครื่องเสียงอยู่ นครปฐมนะครับ เข้ามาดูกันในช่องได้นะครับ ไปแล้วครับผม